มนตรีเองนะคะก็ได้มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงค่ะในการช่วยเหลือทางภาษีเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนี่แหละที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะโดยเรื่องแรกเป็นการช่วยค่าซ่อมบ้านนะคะให้กับบุคคลธรรมดาเป็นการหักลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับค่าซ่อมแซมหรือว่าวัสดุอุปกรณ์นะคะในการซ่อมแซมอาคารหรือว่าทรัพย์สินมีการประกอบที่ติดตั้งกับตัวอาคารเรือนนะคะหรือว่าการซ่อมแซมห้องชุดในอาคารชุดที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในช่วง สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะที่อยู่ในพื้นที่การประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินซึ่งเขามีการจ่ายตามจริงนะคะกรณีที่มีมากกว่าหนึ่งแห่งโดยรวมทุกแห่งนะที่ทุกคนรวมมานะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะตรงนี้เป็นการช่วยในเรื่องของค่าซ่อมบ้าน
อืมค่ะ
ส่วนที่สองนะคะเป็นการช่วยเรื่องของค่าซ่อมรถ
อืมก็ให้บุคคล
อืม
ธรรมดาที่หักลดหย่อนภาษีเงินได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมหรือค่าวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมรถหรืออุปกรณ์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในรถที่เสียหายจากอุทกภัยช่วงวันที่
ค่ะ
สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด และอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามที่จ่ายจริง
ค่ะ
กรณีหากมีมากกว่าหนึ่งคันรวมทุกคันเนี่ยต้องไม่เกินสามหมื่นบาทก็คือถ้าคุณผู้ชมคันเดียวคุณคุณผู้ชมไม่เกิน
สามหมื่นบาท
สามหมื่น ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในเงื่อนไขแต่ถ้ามีสองคันสามคัน
ใช่ค่ะ มีหลายคันอ่า
คือรวมคิดรวมแล้วถ้าสมมุติว่าเกิน สามหมื่น อันนั้นอาจจะต้องจ่ายเองแต่ถ้าสามคันนี้อ่ะหักไม่เกิน
ถูกต้อง
สามหมื่น ก็เดี๋ยวเขาเยียวยานะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ทีนี้เขามีเรื่องของการขยายเวลานะคะในการยื่นแบบแสดงรายการแล้วก็ชำระภาษีสามารถไปทำได้นะคะที่สำนักงานสรรพากรนะคะพื้นที่สาขาสำหรับพื้นที่ราชการประกาศให้เป็นเขตประสบสาธารณภัยนะคะหรือว่าเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในช่วงของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะในปีนี้นะ
อืม
ออกเป็นนะคะออกไปเป็นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะซึ่งเป็นการทำการวันสุดท้ายตามปฏิทินภาษีอากรก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะเป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการออกมาช่วยเหลือเยียวยานะคะสำหรับใครที่ตอนนี้ยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่ายังไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ก็มีเงินส่วนนี้นะคะเข้ามาสมทบแล้วก็ช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะให้กำลังใจนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่ประสบภัยอย่างที่เราเห็นผ่านมาภาคเหนือนะโดยเฉพาะเชียงรายนี่ดินโคลนที่มากับน้ำเนี่ยก็คือยังคงอยู่
อืม ค่ะ หนัก หนักเลย ถูกต้องค่ะ
บ้านบางหลังเนี่ยเห็นบอกว่าต้องทุบแล้วก็สร้างใหม่เลยก็คือไม่สามารถฟื้นฟูได้ในโครงสร้างเดิมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความไม่
โอ้เห็นใจนะคะ ถูกต้องค่ะ